กลับมาพบกับผมต่อในช่วงที่ห้าของรายการเล่นเพลงเก่านะครับผมเล่นเพลงเก่านะครับก็เป็นเพลงใจจำยอมนะครับผมของทัช ณ ตะกั่วทุ่งขอร้องในสไตล์ของทัช ณ ตะกั่วทุ่งก่อนแล้วกันนะจริงๆมันมีของต้องเรนโบว์ด้วยนะครับแต่ต้องเรนโบว์นี่โอ้โหอันนั้นคือ easy listening เลยนะครับ unplug แต่ถ้าเป็นใจจำยอมนี่คือต้นฉบับนะครับผมเอาต้นฉบับก่อนแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ใจจำยอมครับผม หืมหืมหืม หืมหืมหืม หืมหืม หืมหืม หืม เอ ดุตักเอเอ เอ เออะไรเอ เออะไรเอ เอ ดึงดึงดึง มันไม่มีทางเลือก มันไม่มีทางอื่น ยอมต้องยอมทนฝืนบอกลาแล้วเดินจากกันไปคงไม่มีคำใดหนักใจเท่าคำพูดนี้ เป็นเพราะใจรู้ดีมันมีความหมายยังไง รัก ยังรักเธออยู่ รู้ ก็รู้เธอมีเจ้าของดิ้งดึง ฉันดิ้งดึงดึงผิดเองที่คิดไปจับจอง ไม่มองดูเงา ว่าเรามันไม่มีสิทธิ์เท็ดเทเท็ดเท็ดฉันต้องจำใจ ด้วยใจจำยอม ยอมจากไป อย่างคนที่ใจเจ็บ ฉันต้องจำใจ ด้วยใจจำเป็นดีกว่าทนเห็น เขาและเธอแยกทางตุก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 เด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  รัก ยังรักเธออยู่ รู้ ก็รู้เธอมีเจ้าของเด้ดึง ฉันแน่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 ผิดเองที่คิดไปจับจอง ไม่มองดูเงา ว่าเรามันไม่มีสิทธิ์แท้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 ฉันต้องจำใจ ด้วยใจจำยอม ยอมจากไป อย่างคนที่ใจเจ็บ ฉันต้องจำใจ ด้วยใจจำเป็นดีกว่าทนเห็น เขาและเธอแยกทาง ฉันต้องจำใจ ด้วยใจจำยอม ยอมจากไป อย่างคนที่ใจเจ็บ ฉันต้องจำใจ ด้วยใจจำเป็นดีกว่าทนเห็น เขาและเธอแยกทางเอ เอเอ เอ เออะไรเอเอ เอ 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 เดเดเด เทเทเท กเด กเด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  กเด